Quick Zabb Idol Contest สองพันยี่สิบสี่ โค้งสุดท้ายที่จะชี้ชะตาว่า ใครจะได้เป็นไอดอลแบรนด์ Quickzabb คนแรกของประเทศไทย ที่จะได้ร่วมงานกับทาง Quickzabb พร้อมเงินรางวัล ห้าแสน บาท
กิจกรรมครั้งนี้นะคะ เป็นการเฟ้นหา iconic brand คนใหม่นั่นคือไม่เคยมีที่ไหนจัดมาก่อนนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะคะ เด็กๆทำดีมากเต็มที่มาก
ค่ะก็ตั้งใจมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ฝึกซ้อมหนึ่งรอบที่แสดงความสามารถพิเศษ
บอกเลยว่างานนี้คาดหวังมากๆค่ะ ก็จะทำเต็มที่เลยค่ะ
เด็กๆตั้งใจมากเลยนะครับ ก็มีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ มีความสามารถมากความสามารถหลากหลายเลย เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูกันว่าคนไหนที่จะทัดใจกรรมการมากที่สุดนะครับ
ทุกคนมีความมุ่งมั่นและสิ่งหนึ่งเลยที่พี่เห็นก็คือเด็กๆหลาย ๆ คนเลย มีความพยายามมีพัฒนาการที่ดีอย่างก้าวกระโดด วันนี้เรามาเป็นกำลังใจใครจะเป็นสาวแซบแซบซีดควิกแซบไอดอลคนแรกของเราค่ะ
น้องๆทุกคนที่พร้อมจะเฉิดฉาย และคว้าฝันการเป็นสุดยอดสาวเผ็ดสุดแซ่บแต่จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
วันนี้นะคะก็ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณทางควิกมาก ๆ เลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้หนูนะคะ ได้เดินบนเวทีนะคะ แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศมาค่ะ ต้องขอบคุณทุกๆ คนมาก ๆ เลยนะคะ Quick Zabb Idol Contest สองพันยี่สิบสี่